แล้วแต่เจ้า
มันก็บ่ถอดเนาะ คือว่านี่เนาะ บ่สิ
เวลาเฮามาซ่อมทีหลังนะ มันจะฮู้ว่าทางล่างเป็นจั่งใด เกิดท่อต้องท่อแตก เกิดหยังซั้นมันจะได้เบิ่งออก เก็บคลิปไว้ เขาสร้างโรงแรม เขาอยู่โรงแรม เขาเห็นเขาถ่ายไว้ที่น่ะ บ่ได้ยามสั่งลูกน้อง บ่ได้ค่อยสั่งได้บ่นะ เอ้ย บักลือพวกนี้ เจ้า เฮ้ย ท่ออยู่หมู่นี้เด้อ จ้า ท่าน เวลาท่อแตกใต้ดินเจ้าฮู้เด้ มันหมู่ใดจั่งใดเป็นจั่งใด เฮาก็เอาคลิปมาเบิ่งมา ฮะ เขาถ่ายปั๊บมันก็เบิ่งออกนะ ว่าทางล่างเป็นจั่งใดนะ ผมคุมการก่อสร้างอยู่กรุงเทพฯ ผมก็แทงที่ท้ายไว้เลย บัดนี้ผมมีปัญหาตอนเฮ็ดแล้วเว้ยนะ ผมมีปัญหาเว้ยนะ มันเป็นพวกนั้นหมู่นี้ น้ำเสียหมู่นี้ เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดจ้า บางเทื่อเขาสร้างตึกไปแล้ว เบิ่งบ่ คิดบอกเด้
เมื่อใดล่ะจะไปชุมแพอีกไหม
ไปเมื่อใดก็ได้
อันของอสี่หุ่นน่ะนะ เพราะว่าเทเอาดินมาถมแล้ว ผมจะได้เดินได้บาดให้นะ
เออ
เออ มันต้อง โอ้ เดี๋ยวจะไล่ให้เบิ่ง
อะไรเราเขียนไว้รายการอะไรไป ค่อยไปซื้อของพร้อม
ครับ เพราะว่ามันสิใช้หลายเลยของงอสี่หุ่น เพราะว่าสิก๊อกมันสิได้เดินอยู่ในนี่เลยได้ถมดินแล้วล่ะ
เออ นะ
ขึ้นหน้าหลัง
ไอ้เอามีดกูไปไหนวะเนี่ย
ฮะ
ไอ้เอามีด